วิธีการทำภาพนิ่งให้เคลื่อนไหวแบบนี้ อยากรู้ไหมคะว่าทำยังไง ก่อนอื่นกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง กดทั้งหมดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ แอปพลิเคชันที่เราจะใช้ก็คือแอป kinemaster ใช้ในมือถือได้เลยนะคะ ก่อนอื่นคุณไปโหลดแอป kinemaster มาเลย แล้วสิ่งที่คุณต้องมีก็คือ ถ้าคุณทำภาพเคลื่อนไหวที่เป็นคลิปวิดีโอ คุณต้องมีคลิปที่คุณถ่ายมามาไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะ และสิ่งที่คุณต้องเตรียมเพิ่มเติมก็คือ ภาพที่คุณต้องการที่จะมาจะให้มันเคลื่อนไหว โดยสามารถไปโหลดได้ที่แอปฟรีๆ ไม่ว่าจะเป็น Pixabay หรือ Freepik สามารถไปโหลดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เราเข้ามาที่แอป kinemaster กันเลยนะคะ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่คุณลี่ตัดต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราหลังจากนั้นเราจะต้องเอาภาพนะคะที่เราโหลดไว้เรียบร้อยแล้ว เอามาใส่เป็นภาพเคลื่อนไหวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาภาพกันเลยนะคะ โดยกดเข้าไปที่ Layer นะคะ แล้วก็กดไปที่ Media ค่ะ เราสามารถใช้ภาพที่เราโหลดมาไว้แล้วนะคะ ที่ไม่มีพื้นหลังหรือจะใช้เป็นสติกเกอร์ก็ได้นะคะสมมุติว่าอ่าจิ้มมาเลย อันนี้เป็นภาพเป็ดที่ไม่มีพื้นหลังนะคะ คุณลี่จะทำเป็ดวิ่งตรงนี้อ่าเราเอามาวางก่อน เราต้องการให้เขาวิ่งจากขวาไปซ้าย พอเสร็จแล้วเราติ๊กถูกนะคะ เราลองเล่นดูว่าเราต้องการจะวางตำแหน่งไหน นี่ เดี๋ยวคุณลี่จะเลื่อนไปอีก คุณลี่ต้องการวางตรงนี้นะคะอ่ะต้องการให้เป็ดมาตรงนี้ใช่ไหมคะ เราสามารถกลับหลังหันเป็ดได้นะคะอ่าโดยการกดไปที่นะคะ ตรงนี้รูปตรงนี้เลย แล้วก็ตรงโหมดกระจกตรงนี้นะคะ ตึ้งเห็นไหมคะ เราเราเป็ดก็สามารถหันหน้าอีกด้านหนึ่งแล้ว กดติ๊กถูกเลยค่ะ โอเค ทีนี้มาถึงขั้นตอนความสำคัญแล้ว ที่สำคัญแล้วนะคะ เห็นไหม ตอนนี้เป็ดเขาจะยังขยับไม่ได้ เราเอาหัวอ่านตรงสีแดงๆนะคะ ไปไว้ตรง ตรงหัวตรงนี้ ตรงข้างหน้ารูปภาพนะคะ ด้านหน้าสุดของรูปภาพ ตรงนี้ เสร็จแล้วปุ๊บ เรากดให้มันขึ้นขอบเหลืองๆ หลังจากนั้น อ่า เราจะไปกดที่ตรงรูปกุญแจซ้ายมือตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เลื่อนนะคะ ค่อยๆเลื่อนมา เลื่อนให้หัวอ่านมาอยู่ที่ตรงท้ายตรงนี้ และเราก็เอาเป็ดมาไว้ตรงนี้ด้วย อ่า แล้วกดติ๊กถูกนะคะ อ่า เอาใหม่นะ เราก็ลองเลื่อนมา แล้วเราลองเล่นดูนะคะ นี่ ทีนี้รู้สึกว่ามันจะไม่สัมพันธ์กับหน้าครู Lily นะคะ ครู Lily ก็ ก็จะค่อยๆขยายอีกนิดนึง อ่า ลอง ลองเล่นดูนะคะ ลองเล่นดู ตรงนี้ ครู Lily จะวางตำแหน่งเป็ดใหม่ ให้มันสัมพันธ์กับสายตา นะ ได้แล้ว เสร็จแล้ว ถ้าเราต้องการให้เขาเคลื่อนไหวเร็วกว่านี้หน่อยนะคะ เราไปใหม่เห็นไหมคะ เราก็จะได้ภาพเคลื่อนไหวง่ายๆแล้วนะคะ ลองนำไปใช้กันดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เป็นยังไงคะ สนุกไหมคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ ทำได้ไม่ได้ยังไง หรือติดตรงไหน หรืออยากรู้เรื่องอะไรนะคะ สามารถกดคอมเมนต์นะคะ พิมพ์คอมเมนต์มาบอกครู Lily ได้นะคะ เดี๋ยวจะมาบอกแบ่งปันในคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย